มาแล้วครับ Honda Wave ก็ยังเรียกกันอยู่ว่าเป็น Honda Wave นะครับ รถ N-Max ครับตรวจสภาพเลยครับ N-Max นะครับตรวจสภาพกำนันอยู่ไหนวะ ลุงกำนันอยู่ไหน service อยู่อะกำนัน กำนันครับ ถ้ารถช่างเฮงวิ่งแปดวิ โคศกคนละห้าร้อยโอเคไหม ได้เนี่ยโอเคเฮ้ยโน้ต
เฮ้ยว่าไงเพื่อน
คนละห้าร้อยถ้าวิ่งแปดวิ
เก้าศูนย์ได้ไหม
เอาศูนย์ไม่ได้เอาแปด
ไอ้กำนัน
ก็ต้องจัด โอ้โหเอาแล้วครับครับลุงกำนัน พ่อสูตร เอช ทู วงล้อ เอส ตอง ขับขี่โดยอาร์มระยองครับภูวนัทชับบุไร นี่คือเครื่องยนต์คันเทิลจากบอดี้เวฟร้อยยี่สิบห้า มาดูครับคันนี้ครับอาร์มระยองเฮงสุพรรณบุรี มาแล้วครับเฮงสุพรรณบุรีครับแปดวิหรือไม่ลองเสียงตบมือได้เลยลองเสียงตบมือได้เลยแปดวิแน่นอนแปดหรือไม่ แปดจุดเก้าศูนย์หกครับตบมือ